โอเคครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกตอบคอมเมนต์นะครับ ที่ว่า กรีดยางออกทุกต้นไหมแบบนี้นะครับผมมันไม่ได้ไหลตามมีดเหมือนที่ว่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่า ถามว่าออกดีไหมมันจะเฉลี่ยกันออกทุกต้นนะครับ ผมมาดูที่ต้นนี้นะครับ ผม ต้นนี้ก็ออกดีนะครับ ผม ในที่แปลงจะมีอยู่3ต้นนะที่ออกต้องใส่ คุแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับมาดู ก็เฉลี่ยกันไป พอได้นะครับ1มีดนะ ครับผม ครับผม เฉลี่ยกันไปนะครับผม นี่เดี๋ยวไปดูโซนนู้นนะ อันนี้ก็มีนะครับผมนี่ มาดู พอได้นะครับ1มีดนะครับผม หน้าแรงนะครับ หน้าแรงนี่ประมาณ7มีดเก็บนะครับผม7มีดก็พอดีแหละเต็มนี่พอดีนะครับผมเต็มกระถางนี่พอดีนะครับ เฉลี่ยกันไปครับผม ครับผม จะมีนะครับ เฉลี่ยกันออกนะครับผมก็ถือว่าออกดีครับไม่ได้ออกแบบว่าถ้าออกอย่างนี้ทั้งแปลงก็ดีไปเลยนะครับผมแต่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เฉลี่ยกันออกไปนะครับ ครับทั้งแปลงนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นถ้วยใหญ่หมดแล้วนะครับแล้วก็จะเป็น กระถางกระมังหมดแล้วครับผม นี่ส่วนใหญ่ ถ้าใครนะครับผม สนใจสูตรน้ำหมักนะครับผมปัดขวานะครับเพื่อเข้าไปชมคลิปที่ YouTube นะครับผมแล้วก็ วิธีกรีดหน้าแล้งยังไงให้ออกนะครับผมหรือว่าสูตรเนี้ยยิ่งกรีดหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวจะออกดีนะครับผมคือกรีด 1.2 นะครับผมกรีด 1.2 ทุกฤดูกาลนะครับผมเนี่ยออกประมาณนี้หมดนะครับ นี่ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ